สวัสดีครับอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับมื้อนี้มาเบิ่งพิธีการเพิ่นคารวะศพ
กายกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปะปัง วินาศ
สันตุ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน ได้สบประมาท พลาดพลั้งไป ต่อคุณปัญญาจำปาเหล็ก มีทั้งต่อหน้า และรับหลัง ด้วยเจตนาก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยหลงด้วยลืมก็ดี ในวันนี้ ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน ได้มากราบขอขมา ต่อศพ ของคุณปัญญาจำปาเหล็กแล้ว ขอให้คุณปัญญาจำปาเหล็ก จงได้อโหสิกรรม ให้แก่ลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกคนด้วยเถิด มายกขึ้นใส่หัวแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาว่าคนเดียวเด้อ ปัญญาจำปาเหล็กเอ้ยบัดนี้เจ้าไปตายจากชาติของมนุษย์คนไปแล้วเด้อ ไปเป็นผีดีเป็นอื่นแล้วนะครับไปเที่ยวทางคนละเส้นตะเวนคนละหน่วย ว่าได้เป็นพี่เป็นน้องกันอีกต่อไปนะครับ ก็สิเหลือแต่งามความดีเท่านั้นที่ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนสิกราบไหว้ ส่วนทรัพย์สมบัติต่างๆหัวสวนใหญ่หน้าเฮียนซ่าน นะครับลูกหลานก็สิขอไถ่ถอนเอาไว้ กสิส่งแต่ส่วนบุญส่วนกุศลเอาไปให้ นะครับส่วนลูกหลานญาติพี่น้องที่อยู่ทางนี้เขาก็เป็นลูกของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าแล้วก็ขอให้เจ้าไปอยู่ส่วนภพภูมิของเจ้าขอให้ได้รับแต่ส่วนบุญส่วนกุศล เท่านั้นละขอให้เจ้าได้ไปเกิดอยู่ห้องแดนแห่งสุขีเด้อ ปัญญาจำปาเหล็กเด้อขอให้ได้พบพระศรีอริยเมตไตโยคุณเด้อสาธุ
อืม
จุดธูปแล้วก็เสียบเลยจุดธูปแล้วก็กราบแล้วก็เสียบ
นี่คือการคารวะศพ
แต่พูดถึงกันหาไปส่วนโลกวันเด้อส่วนโลกสามเทีย อาจจะก็บอกไอ้ปัญญาเอ้ยเจ้าตายจากชาติของมนุษย์คนไปแล้วเด้อ ให้ไปเกิดในภพภูมิของเจ้าค่อยจะรับแต่ส่วนบุญ ส่วนลูกหลานอยู่ดีก็สิส่งเอาไปให้
อืม
เอออ่าขันหามาปีเขาเสียรับ
สุขสวัสดี เอฟ ซี สัปเหร่อครัวแตกทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะหลังจากบ่ได้พบพ้อกันมาโดนกะบ่ได้ลงคลิปครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้อ่าได้ทำการฌาปนกิจศพหนึ่งรายนะครับเนาะบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอกครับมามื้อนี้ครับมื้อนี้มาเผากะเป็นผีตายโหงครับผีตายโหงคือหยังวะติผีตายโหงก็คือผีที่ถูกรถชนครับผีที่ตายด้วยอุบัติเหตุนะครับเนาะนั่นเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นว่าผีตายโหงครับสิให้มาเบิ่งว่าอ่าเป็นจั่งใดเผามาได้ชั่วโมงกว่าไหม้ดีบ่ไหม้ยากบ่ครับอ่ะไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเบิ่งเบิ่งพร้อมๆกันเออเออเออบุญคุณแม่พ่อโอ้พ่อแม่โอ้เกือบเบิดแล้วพี่น้องเบิ่งนำกันโอ้เห็นชัดแจ๋วครับเป็นไงพี่น้องเดี๋ยวผมสิต้อมล้านต้อมทานเข้าหากันขออนุญาตตั้งกล้องจักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหัวสั่นหัวค่อนอีกจักหน่อยพี่น้องเด้ออืมอืมอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องผีตายโหงกับผีที่ตายทั่วไปนี่เผายากเผาง่ายแตกต่างกันบ่เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้องเด้อโยเออบางคนก็ว่าลงคลิปไปโอ้ยอยากเห็นตอนเผาเด้อยากเห็นตอนนั้นตอนนี้เด้มันเดือดแล้วแต่จังหวะหาเนาะเดี๋ยวผมทอดให้ครับนี่หัวครับนี่หัวหัวกับไหม้เรียบร้อยแล้วครับไหม้ง่ายอยู่พี่น้องเห็นบ่ถ้าใดจะสิเห็นชัดว่ะเนาะนี่บ่เออแค่นี้บ่ปึ๊บ อ่ะ ให้เห็นอย่างเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่แหละครับสังขารคนเราชีวิตโอ้ยสังขารเนาะมันไม่เที่ยง ไม่เรียบร้อยเบิดแล้วครับ แม่นบ่พี่น้อง จวด สังขารถอนห่อนลงไว้ต่ำ สังขารคนเฮาครับ เหลือแต่เพียง อ่าฝุ่นเถ้า ที่อยู่ค่าที่อยู่เทิงเชิงตะกอนแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ อ้าวเบิ่งพอหอมปากหอมคอที่ปิดไว้ก่อนโทรศัพท์สิฮ้อนบาดนี้
หาอาจารย์แม่
หาให้หาอาจารย์
ได้ไป
สาวเหลี่ยมบ่
ได้ไป ได้แหล่ไง ได้แล้วก็กลับมาผมอยู่มีหรอก มีเจ็ดร้อยนึงเจ็ดร้อยนึงมันก็พอหรอก
ตัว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  ย่ามเอาละ ดึงเอาดึงเอาเวลาเขามาเก็บละนาบูดอึ้งตึ้ง นี่ละมาเบิ่งเด้อพี่น้อง นา เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับอืมอำลาพาจากไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางล่าง มันเป็นจังไดแน่ โอ้มันมืดพี่น้องแนมบ่เห็น แนมบ่เห็นครับ สร้างมันเถอะ เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะเขาเปิดเพลงแล้วมันสิติดลิขสิทธิ์เขาครับสำบายดีทุกคนครับ